วันนี้มีแม่ท้องงามๆมาสู่เบิ่งครับพี่น้อง ท้องแปดเดือนครึ่งนะครับเด้อ เขาบ่อยากออกปานใดครับตามธรรมชาติ ท้องแปดเดือนครึ่งครับพี่น้อง สูงประมาณร้อยสามสิบหก สามสิบเจ็ดครับผม สมโตครับพอมันพอพันบามันแดงครับผม ผสมโตครับ หลังดีครับ ขวนจับดีหลังงาม ประทัดหลังดี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเด้อพี่น้อง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับผมพี่น้องสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ ศูนย์แปดหนึ่งสามหกศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งหกครับผม สางนกท่าครับตำบลสางนกท่าอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับผม เอ้ายางเลาะอยู่หั่นนี่ รับประกันทองเด้อครับพี่น้องเด้อ เรื่องทองรับประกันครับ เรื่องหูก็รับประกันคือกันครับ รับประกันทองครับรับประกันเชื่อง พี่น้องเอ้ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับ ทองประมาณแปดเดือนครึ่งครับพี่น้อง ผสมโตครับผม บามันแดงพอพันหมักใหญ่ครับผม เพจเพิ่นครับผมเพจ เครื่องพาครับดำแดง ฝอยหางลายครับพี่น้อง ฝอยหางลาย ย่างลูกย่างไปพูดย่างไปพูด ให้เจ้าของไม้เบิ่งดูท่าทาง รับประกันขาทุกขาถอนให้กันนะครับพี่น้องเด้อรับประกันทอง แข้งขาถูกถอนรับประกันครับผม ไหนหันหน้ามาหน่อยสิ อ้าวพี่น้องสนใจก็โทรสอบถามครับผมศูนย์แปดหนึ่งสามหกศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งหกครับผม อยู่บ้านสางนกท่าตำบลสางนกท่าอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลครับผม หนึ่งร้อยกิโลเฮาส่งฟรีครับพี่น้อง ไกลกว่านั้น ออกค่าขนส่งซอยกันเอาเอาเอาดินแล้วครับดินแล้วครับลูกดินแล้วครับ ลูกดินยุกๆเลยครับพี่น้อง เออลูกดินยุกๆเลย อ่ะสนใจสอบถามได้ครับผม